ครับก็จะมีชุดการแสดงที่เป็นสัญลักษณ์ของการเปิดงานเทศกาลโลชิงช้าครั้งนี้
ใช่ค่ะ
อีกชุดหนึ่งนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับทีมงานของพี่เล็กด้วยนะครับในส่วนของเครื่องเสียง
เครื่องเสียงนะคะ
นะครับดนตรี สำคัญนะนะครับในการจัดงานแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
ชุดการแสดงที่จะแสดงต่อจากนี้ไปน่าจะพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ
พร้อมแล้วนะคะ
เดี๋ยวให้ครูหมีกับน้องพรได้ทำหน้าที่ตรงนี้ต่อสองสาวสวยแห่งอบตแม่สลองในนะครับเดี๋ยวขออนุญาตที่วางไมค์สักครู่หนึ่งนะครับครับเชิญชมการแสดงเชิญชุดการแสดงได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สำหรับชุดการแสดงนะคะชุดแรกในวันนี้นะคะเป็นชุดเปิดนะคะ เทศกาลงานโลชิงช้า
ค่ะ ก็ขาดไม่ได้นะคะ ก็ ขอเชิญทุกท่านทุกท่านรับชมนะคะ การแสดงจากบ้านโป่งไฮนะคะ มาในชุดการแสดงกระทุ้งกระบอกไม้ไผ่ขอเสียงปรบมือค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะเป็นชุดแรกนะคะที่เปิดการแสดง เทศกาล โลชิงช้าบอชองตุนานาชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะต้องขอขอบคุณท่านรองบุญชัยชัยจองนะคะพ่อหลวงอาจือมาเยอะ ท่านสอบตจากบ้าน